ครับร้านอีลักกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย สวัสดีครับอี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหอคอยเกียรติยศนะวันนี้จะแนะนำทีมนะครับผ่านด่าน 4 ด่าน 5 ด่าน 6 ก็ อย่างที่บอกคือมันใช้ทีมเดิมเลยอะ ทีมที่หมีใช้ผ่านใช่ไหมครับ ทีมที่หมีใช้ผ่านก็ ไม่รู้นะ หาลาเดสบ้างลาเดสไปไหนวะนี่
You'll understand my power soon! You'll understand my power soon!
เผื่อเพื่อนๆก๊อ ปเอาไปเล่นเลยได้เลยนะครับ
I can handle
ยังไงก็ผ่านนะ <laughs> ลองดู โนเอลครับ แล้ว ก็จูเลียสแค่นั้นเองเนี่ย
Nobody hurts my friends.
4 ตัวละคร ถ้ามีการ์ดจูเลียสมันจะง่ายนะ แต่ว่าหมีก็ไม่มีมันก็เล่นได้นะครับ ก็อย่าไปซีเล่นมีเท่าไหร่ก็เล่นไปแค่นั้นเอง จูเลียส ก็เห็นป่าจูบ้างครับ ตื่นเช้ามากำลังมึนๆ ตื่นเช้ามากำลังมึนๆ อ่ะเนี่ย ครับ
What kind of magic will I see today?
ใช้ 4 ตัวละครนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปนี่คือด่าน 4 แล้วเดี๋ยวมีอาจจะอัดด่าน 5 ต่อนะครับ อันนี้คือเริ่ม wave มาเนี่ย เขาจะเร่ง turn ก่อนเลยครับ ฝั่งตรงข้ามนะ เร่ง speed 2นะครับ แล้วก็มาใส่เกราะโนเอล แต่ว่าแอสตาจะไม่ได้เกราะนะครับ เพื่อนๆก็เล่นแอสตาเลยครับ พยายามเก็บเป็นตัวๆ เห็นไหม ถ้าแอสตาตายมันไม่มีตัว damage ก็จบแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันต้นไม้แห่งโลก นี่ไงต้นไม้แอสตาตายจบแล้วครับ คือทีมมันไม่มีอะไรเลยเว้ย คือทีมมันไม่มีอะไรเลยเว้ย คือทีมเนี้ยมันมาเพื่อเร่ง speed ครับ มันจะทำให้แอสตาไล่ตบเราทีละตัว เพราะไอ้2ตัวเนี้ยมันเร่ง speed รัวๆใช่ไหมโนเอลสร้างเกาะ วิงการเดียนเลโดซ่าปึก โอ้โห แทบไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีชามี่ SSR ก็เอานี่มาก็ได้ครับ อะไรนะ มิโมซ่าเขียว อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆปั่นนะครับ เฮ้ย โดนสวน แต่ อ้าวเวยโดนจับ ชามี่ SR จะผ่านง่ายกว่านะ เหตุผลมีแค่อย่างเดียวเพราะว่า เวลามันเข้าเธอมันจะเด้ง โอ้โห มันสร้างโลไม่หยุดจริง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไล่ฆ่าทีละตัวไปเรื่อยเดี๋ยวก็ตาย โอ้โนเอลหมีติดอ่ะ เพราะตอนนี้เขาก็ไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ที่น่ากลัวก็มีแค่โนเอลอะ ultimate นะ ทำไมมันโดนจับฝั่งเขาจับเรานี่โดนตลอดเลยอะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวหมีไล่ฆ่าทีละตัวก่อนดีกว่าเอาฟิลัน โนเอลไว้ตัวสุดท้ายก็ได้เดี๋ยวรอ ulti จูเลียสมาค่อยบึ้มทีเดียวเลยก็ได้ครับเอามันให้ตายไปก่อน ใส่โล่ก่อนครับเพื่อความชัวร์ 100% ไม่ตายแน่นอน Ultimate มาแล้วครับโนเอลนมโตบ๊ายบายนะครับคือง่ายๆนะเท่าที่หมีลองทุกด่านนะไม่มีอะไรเลยเว้ยคือเราพยายามยื้อให้ได้ หมีว่าทีมนี้สามารถเล่นผ่านได้ทุกชั้นนะครับ คือถ้าเกิด เราสามารถยื้อ damage บอสได้มันก็จะผ่านแน่นอนนะประมาณนี้นะครับอันนี้จบไปส่วนด่าน4แต่หมีคงเล่นได้แค่ด่าน5นะเพราะว่า ตั๋วเมื่อวานหมีกดพลาดไปเล่นรอบคือหมีกะจะทำ2ทีมช่วยเพื่อนๆไง แล้วแม่งมาหักตั๋วหมีแม่งโคตรเลย ไปด่าน6ไม่ได้โอ้แต่ด่าน6นี่เห็นอย่างนี้ก็ใช้ทีมหมีเนี่ยบอกแค่ยื้อเนี่ยมันทีม speed เนี่ยยื้อเดี๋ยวหาด่าน5ด่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่ เล่นไม่ผ่านนะ หมีว่าทีมเนี้ย work สุดแล้วแต่อาจจะแบบบางด่านอาจจะเปลี่ยนเนี่ยจากชามี่เป็นมิโมซ่าอะไรเงี้ยพยายามยื้อให้ได้ นะเห็นไหมเริ่มมาเขาก็เร่ง speed ใส่ก่อนเห็นปะ โอ้โหเดี๋ยวครับ เดี๋ยวอ๋ออันนี้กด auto เวรกรรม โอ้อันนี้พลาดเลยว่ะ คอมมันเล่นมั่ว ถ้าเป็นรูปการนี้ก็เหมือนเดิมครับโนเอล stun ปึ๊ก ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีฮิวก็ไม่เลยน่ากลัวครับ โอ้ยเนี่ย อันนี้อยากอันนี้หมีรีเล่นใหม่แล้วตะกี้มันเผลอไปกด auto อ่ะ ไม่ต้องก็ได้มั้งมาเดี๋ยวเล่นให้ดูมา คือด่านนี้มันไม่มีอะไรอ่ะเท่าที่หมีดูนะก็คือเราพยายามยื้อบอสให้ได้ครับเอาอะไรใส่ตัวอะไรก็ได้ขอพยายามยื้ออย่าเพิ่งตายเร็ว หลังจากบอส ถ้าไม่ตายถ้าเด็ดๆทีเด็ดหมดแล้วมันก็จะว่างใช่ไหมเราก็เอาจูเลียสกับโนเอลยิง ตอนหลังก็ตายหมดครับ เนี่ยฝั่งเขาไม่มีฮิว Black Magician ปึ๊บโอ้โหถึกจริงๆเว้ยแต่ละคน ส่วนครับ ยิงมาครับ ส่วนครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเรายิงโนเอลตายได้ก็ชนะแล้วเพราะว่า damage ยามิมันไม่ได้หนักมากนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็เล่นยามิต่อครับ damage ต่อแค่นั้นเองก็ผ่าน ไม่หรอกจริงๆถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าไงนะเป็นผู้เล่นที่แบบ เล่นมาตั้งแต่วันแรกไม่น่ายากหรอกที่ยากจริงๆน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่มากกว่าครับที่ตัวไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีปัญหานั่นแหละแต่ step การเล่นเหมือนกันเลยก็คือเราพยายามยื้อ turn ให้ได้หลังจากยื้อ turn เสร็จก็ชนะแน่นอนประมาณนี้นะครับ วิลเลียมบอลเกงกิคือตาย ไล่ยิงครับ ส่วนด่าน6ใช้เหมือนกันเลยแต่อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานอย่างที่บอกครับหมี ไปตีด่าน1อ่ะชั้น1อ่ะ2รอบว่าจะทำ2ทีมให้เพื่อนๆไงช่วยผู้เล่นแต่ปรากฏว่าแม่งหักแต้ม เท่ากับว่าวันนี้หมีก็ไปตีด่านที่6ไม่ได้แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าใช้ทีมเดียวกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลยไอเนี้ยไอด่าน6อ่ะแม่งเหมือนกับด่าน4แล้วเห็นปะ เริ่มมาเขาจะเปิดก่อนแล้วใส่เรารัวๆครับ หน้าที่ของเราก็คือพยายามทนให้ได้แล้วก็ตัดตัว damage เนี่ยตัว damage ฝั่งเนี้ยให้ฆ่าฟาน่าก่อน ถ้าพอฟาน่าตายเสร็จก็กระทืบโนเอลเสร็จแล้วจบเลยครับแค่นั้นเองเอาไปว่าเผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันสำหรับคนที่แบบว่าติดหอเกียรติยศนะครับชั้นด่าน4ด่าน5ด่าน6นะครับ แล้วเจอกันนะครับ